สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาสอนฟอร์มการยืน ในท่า BENT OVER และ ROW ซึ่งหลายคน บีจากที่ตรวจการบ้านมา หรือมีนักเรียนหลาย ๆ คนที่เข้ามาเนี่ยยืนกันผิดแทบทุกคนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวบีจะมาสอนยืนแบบกระชับเข้าใจง่าย สามารถนำไปใช้เองได้ เดี๋ยวมาดูกันเป็นไงบีเกริ่นก่อน มันเป็นการยืนแบบระนาบอย่างนี้ การยืนที่ถูกต้องนะคะ มันจะเป็นการยืนแบบระนาบแบบนี้ ดูนะ ดูฟอร์มการยืนนะ นี่ นี่คือฟอร์มการยืนที่ถูกต้องนะคะ เข้าใจง่าย ระดับเดียวกับบาร์ระดับเดียวกับบาร์ตรงกับบาร์ไม่ค่อม นี่คือผิดนะ นี่คือผิดนะ สังเกตไหมนี่คือผิดนะ แอ่นไปอย่างนี้ก็ผิดนะเห็นไหมสังเกตไหมว่าลักษณะการยืนเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวบีจะลองมา test ให้ดูว่าเป็นไง จับบาร์จับบาร์ตามสะดวกนะคะ ยืนตัวตรง ขาเรายืนพอดีกับ หัวไหล่ก็พอ ไม่ต้องยืนกว้างอย่างนี้จนเกินไปนะคะ เรายืนพอดีกับช่วงลำตัวก็พอ อ่ะบีถอยมา ตัวตรง ไม่แอ่นนี้นะ บีไม่แอ่น position นี้นะ ตัวตรง ดันสะโพกไปด้านหลัง เกร็งแกนลำตัวงอเข่าเล็กน้อย เข่าไม่ตึง เสร็จแล้วปล่อยอย่างนี้สบายๆครับ chest up หน้ามองตรง หน้าไม่แหงน ตัวไม่แอ่น เอาแค่นี้สบายๆ แล้วก็ row ธรรมชาติ ถ้าอย่างนี้เราไม่เอานะคะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยบีสังเกตหลายคนเนี่ยเล่นนี้เลย อย่างเงี้ยไม่เอานะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราอยู่ใน position เนี้ย ให้เรา แอ่น chest up ขึ้นมาเล็กน้อย หน้ามองตรงไปข้างหน้า สี่สิบห้า องศา มองไปไกลๆ อย่ามองตรง หนึ่งร้อยแปดสิบ มองก้มมาไกลไปไกลๆ แล้วก็ row นี่ค่ะ นี่คือท่าที่ถูกต้องและปลอดภัย สำหรับทุกคน เอาใหม่ บีจะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะ ว่าหลักการยืนมันเป็นยังไงนะ จับบาร์ขึ้นมาก่อนตัวตรง ดันสะโพกไปด้านหลัง งอเข่าเล็กน้อย หน้ามองโน้ม สี่สิบห้า องศา แล้วก็ row ง่ายๆค่ะ ง่ายๆ ทุกคนทำได้ เห็นไหมง่ายสำหรับใครนะคะที่อยากได้เทคนิคแบบนี้เพิ่มเติมเพื่อนำไปพัฒนาตัวเองนะคะ สามารถมาเจอกันได้ที่คอร์ส Upper Killer ได้เลยนะคะ บีจะเน้นกล้ามเนื้อมัดหลักๆ ที่จะทำให้คุณหล่อขึ้น เท่ขึ้น smart ขึ้น นั่นคือกล้ามเนื้อหัวไหล่ หน้าอก และหลัง สามมัดหลักนี้นะคะ จะทำให้คุณมีสรีระที่ดูแมนขึ้นแน่นอนนะคะ และคุณก็จะมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันด้วย รายละเอียดการสมัครนะคะ บีจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะคะ จะเปิดรับสมัครกันจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเลยนะคะ เริ่มคอร์สพร้อมกันทั่วประเทศวันที่ สอง พฤศจิกายน แล้วมาเจอกันในคอร์สนะคะ อ๋อบีทิ้งเคล็ดลับไว้อีกนิดหนึ่งนิดเดียว เวลาหยิบบาร์ นี่หลายคนนี้เลย นี้ไม่เอานะ อย่างนี้ไม่เอานะ ง่ายๆเลยค่ะ ย่อลงไป จับขึ้นมา แล้วก็เซตท่า มันจะง่ายขึ้นเยอะและปลอดภัยค่ะ